ที่น่าสนใจซึ่งแน่นอนล่ะก็เป็นที่จับตาดูหลังจากนี้นะคะว่ารัฐบาลเองเนี่ย จะเปิดเครื่องยนต์ในการเร่งเครื่องนโยบายเนี่ยอันไหนก่อนเพราะว่าดูเหมือนจะมีโอ้โหร่วมเป็น10เลยนะคะ10 นโยบายเร่ง่ด่วนของรัฐบาลแพทองธารรัฐบาลอิงนะคะ
ใช ค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมว่านโยบายจริงๆมีเยอะมากนะคะ ก็คือหนาเฉพาะช่วงที่เป็นนโยบายไม่รวมภาคผนวกเนี่ยก็ประมาณ
อืม
13-14 หน้านะแต่ว่าในส่วนของเร่งด่วนน่ะก็คือ
ค่ะ
10 อันที่ออกมาเผยแพร่กันถ้าเกิดว่าอยากฟังเต็มๆก็ต้องรอฟังวันที่
อืม
12 เลย
ค่ะ
นะคะ ส่วนนโยบายเร่งด่วนเนี่ยจะเห็นว่าให้น้ำหนักไปในเรื่องของเศรษฐกิจค่อนข้างชัดเจน
อืม
ตามสไตล์แบบไทยรักไทยเลยนะคะ ก็คือในเรื่องการลดรายได้ ในเรื่องการสร้างโอกาส จะมีเด่นๆก็มีเรื่องการปรับโครงสร้างหนี้นะคะแล้วก็เรื่องการช่วย
อืม
SME อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าเห็นถึงภัยคุกคามจาก
ค่ะ อืม
ร้านค้าออนไลน์จากจีน
อือฮึ
เป็นหลักเลยที่มีเสียงแบบว่าโอดครวญกันมา
ใช่
อันนี้ก็มีใส่ลงไปในนโยบายนะคะ การลดแล้วก็ปรับโครงสร้างราคาพลังงาน อันนี้ใส่เอาไว้ค่อนข้างเป็นรูปธรรมนะ
แน่นอน ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำมันนะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเรื่องของการนำเศรษฐกิจนอกระบบ เศรษฐกิจใต้ดินอะไรต่างๆการ
พวก หวย
ค้าขายที่แบบว่าขายกันอยู่แต่ไม่จ่ายภาษีก็จะเอาเข้าระบบภาษี
อืม อืม ก็น่าจะได้นำกลับมาปัดฝุ่นนะหวยบนดิน
ค่ะ
นะก็ต้องดูนะว่าจะมีแรงต้านอะไรหรือเปล่า เพราะแน่นอนว่านโยบายในลักษณะของการเอาสิ่งใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินเนี่ยมันอาจจะไปแตะหม้อข้าวของคนบางกลุ่มนะคะที่เขาผูกขาดผลประโยชน์อยู่แต่ว่าถ้ารัฐบาลมีความเด็ดขาดกล้าหาญพอเชื่อว่า
<laughs> ค่ะ ใช่ ค่ะ อ่า
เขาเรียกว่าแรงสนับสนุนแนวร่วมของสังคมน่ะมีไม่น้อยแน่นอน
ก็คือเขาก็เขียนไว้ในนโยบายเลยว่าเงินตรงนี้ก็จะเอามา
ค่ะ เป็นทุนการศึกษา
ส่งเสริมสวัสดิการ
หลายอย่าง
ในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็จริงๆเราก็ไม่ใช่เฉพาะเศรษฐกิจใต้ดิน แต่เป็นเศรษฐกิจนอกระบบด้วย
อืม
ถ้าโบนึกเร็วๆก็คือพวกร้านค้าออนไลน์ต่างๆ
อืมอืม
ที่อาจจะซื้อขายกันอย่างไม่เป็นทางการ ตรงนี้เขาจะมีกลไกในการเอาเข้าสู่ระบบ
อ่า โอเค
เพราะว่าจากตัวเลขที่มีการสำรวจตรวจสอบเนี่ย เศรษฐกิจที่อยู่นอกระบบทำโดยไม่เสียภาษีเนี่ยมีถึงประมาณ
ใช่
50% ของ GDP
ใช่ คือต้องยอมรับเลยว่าตอนนี้เนี่ย
เยอะขนาดนั้น
มันปรับตัวกันหมดเลยร้านค้าหน้าร้านอะไรเนี่ยน้อยลงเรื่อยๆนะไปเปิดกันร้านในออนไลน์กันมากกว่าเพราะว่าต้นทุนก็ต่ำกว่าแถมไม่ต้องแบกภาระเรื่องของภาษีมากด้วยไงอืม
ค่ะ เนอะแล้ว ใช่ใช่แล้วออนไลน์ก็มีทั้งในระบบแล้วก็นอกระบบ
ใช่
แล้วก็มีความท้าทายเรื่องแบบต้องสู้กับทุนต่างชาติต่างๆนะคะ
อืม ส่วนข้อนี้ก็เป็นข้อสำคัญนะข้อนี้ละที่คนจับตามองคือข้อ5กระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
แล้วก็ผลักดัน Digital Wallet ก็คือเรื่องของ
ค่ะ
เงินที่จะต้องแจกไปสู่กระเป๋าของพี่น้องประชาชนที่มีการระบุว่าจะเปิดโดยกลุ่มเปราะบางก่อนนี่แหละ
ค่ะ
จะรันได้ตามที่ได้สัญญาไว้ไหมว่าสิ้นเดือนกันยาใช่ไหมจะได้จับต้องเงินกัน
คิดว่าคิดว่าได้แน่ๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะพอไปอ่านในรายละเอียดเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆเขาแยกออกมาเป็นเหมือนเป็นสองโปรเจกต์เลยอะ
อืม
กระตุ้นเศรษฐกิจก็ก้อนหนึ่งที่แจกกลุ่มเปราะบางเนี่ยก้อนหนึ่งแต่ตรงพูดถึง
อือฮึ
Digital Wallet เนี่ยเขียนว่าและ
อืม
ก็คือแปลว่าโครงการ Digital Wallet เนี่ยจะถูกแยกยังอยู่แต่ถูกแยกออกไปบริหารจัดการต่างหาก
ยังอยู่ อืม
โบมองว่าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่ามันจะทำให้เขาเนี่ยจ่ายเงินให้ชาวบ้านที่รอคอยอยู่เนี่ยได้ง่ายมากก็คือ
อืม อืม
โบคิดว่าได้เงินสดกันทุกคนนั่นแหละ
อ่าฮะอ่าฮะ
ส่วนที่เป็น Digital Wallet อ่ะคืออีกโครงการหนึ่งแยกไปเลยคือเป็นโครงการที่ทำเพื่อวางโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเศรษฐกิจดิจิทัล
อื ม อืม
ซึ่งเรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลก็ถูกไปเขียนแยกในอีกส่วนหนึ่งของนโยบายรัฐบาลที่ไม่ใช่นโยบายเร่งด่วนด้วย
อ่าฮะ คือเป็นการวางโครงสร้างต่อยอดไปถึงอนาคตไงที่แบบทุกระบบมันจะปรับเข้าสู่
ใช่
โหมดของความเป็นดิจิตอลหมดเลยไงเพราะงั้นก็ต้องเริ่มวางฐานกันตั้งแต่วันนี้
ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแก้ปัญหาความเสี่ยงที่ว่าถ้าเกิดว่าจะแจกเงินในระบบ
อืม
Digital Wallet เลยเนี่ยความเสี่ยงเยอะเพราะมันจะทำไม่ทัน
อืมอืม
แล้วถ้าจะไปเร่งเนี่ยความเสี่ยงที่จะเกิดช่องโหว่เกิดความผิดพลาดก็เยอะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เลยแยกเลยเป็นอันนี้และ Digital Wallet
แบบนี้ดีนะ มัน
คิดว่า
เป็นการบริหาร
<laughs> เป็นทางออกที่ดี
เป็นการบริหารความคาดหวังความหวังของประชาชน
ใช่ใช่
ตรงนี้ให้ได้ก่อนใช่ไหมส่วนเรื่องดิจิตอลก็คือที่สัญญาไว้ที่พูดไว้ว่าจะมีดิจิตอลมันยังมีอยู่นะแต่มันอาจจะเป็นโครงการที่ต้องวางฐานกันแบบระยะยาวไปสู่อนาคตอย่างนี้เราเชื่อว่าคนในสังคมรับได้ถ้าทำได้จริง
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ลดความเสี่ยงไปเยอะเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะนอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของเกษตรทันสมัยนะคะ precision farming อะไรต่างๆแล้วก็ความมั่นคงทางอาหารนะคะการส่งเสริมครัวไทยสู่ครัวโลกเรื่องการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมท่องเที่ยวรูปแบบใหม่
อืม อ่า ข้อ7เนี่ย
อืม
มันน่าจะครอบคลุมไปถึงเรื่องของคาสิโน เรื่องนี้
เขา ในนั้นอ่ะเขาใช้คำว่า entertainment complex ก็จะไม่เขียนคาสิโนตรงๆแต่ทุกคนก็จะเข้าใจกันว่ามันจะต้องมีอยู่ในนั้นแหละเพราะฉะนั้นนโยบายคาสิโนเนี่ยโบคิดว่ามันซ่อนอยู่ในสองข้อ
ใช่ใช่ ค่ะ อืม ใช
ก็คือข้อเรื่องเศรษฐกิจใต้ดิน
่ อ่า
มันก็จะต้องไปแก้กฎหมายหนึ่งก่อนกฎหมายเกี่ยวกับการพนันคาสิโนเนี่ยจะต้องมีการใส่ข้อยกเว้นบางอย่างเข้าไปเสร็จแล้วเรื่อง
อ่า
entertainment complex เนี่ยเอามาใส่เป็นนโยบายการท่องเที่ยวถือเป็นการท่องเที่ยวในรูปแบบ
ข้อ7 อืม
man made
อ่าฮะ
ก็คือประเทศไทยเราอ่ะส่วนใหญ่เป็นการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติวัฒนธรรมที่แบบมีอยู่เดิม
อ่าฮะ
อันนี้คิดว่าจะทำตามแนวแบบสิงคโปร์
สิงคโปร์ใช่ค่ะ
ดูไบที่มีการสร้างขึ้นมาใหม่เราให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหลักเหมือนกับเวลาคนมาสมุยมาภูเก็ตมาดูทะเล
อือฮึ อืมอ่า
แต่นี้คือมา Entertainment Complex และอื่นๆเนาะ
ใช่ มาแบบเหมือนเป็นแบบ one stop service ไปเลย นะคะสันทนาการธรรมชาติและสันทนาการแบบเสี่ยง
ค่ะ
แบบเสี่ยงดวง
ครบวงจร <laughs> ค่ะ
ครบวงจรนะคะแล้วก็แน่นอนนะคะ เรื่องของการแก้ปัญหายาเสพติดนะคะ ก็เป็นนโยบายที่ก็ถือว่าเป็น
นโยบายถาวร
โลโก้หนึ่งเป็นโลโก้หนึ่งนะของพรรค
เออ
ไทยรักไทย แล้วก็พรรคเพื่อไทยในอดีต ที่เขาก็พูดถึงเรื่องของการประกาศสงครามกับยาเสพติด
อ๋อ ค่ะ
นะคะ
อือฮึ
อืม
แล้วก็อีก2นโยบายสังคมนะคะก็คือเรื่องของแก้ปัญหามิจฉาชีพ
อืม
แล้วก็อาชญากรรมออนไลน์นะคะมีการเขียนถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆไว้นะคะจะจัดการเรื่องนี้สุดท้ายคือส่งเสริมสวัสดิการสังคมค่ะ
อืม
ก็จะเห็นว่าจาก10นโยบายเร่งด่วนเนี่ยมีเรื่องเศรษฐกิจไปแล้ว7มีเรื่องสังคม3
อืม ค่ะ
มีบางคนจะถามว่าเอ๊ะแล้วนโยบายกัญชานโยบายอะไรไปอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้จะไปอยู่ในนโยบายระยะกลางและระยะยาว
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องการส่งเสริมสมุนไพรต่างๆแล้วก็พวกเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรเงี้ยก็จะไปอยู่ในส่วนหลัง
อืม ใช่ค่ะ
ค่ะ